เดี๋ยวเรามา test เจ้า BSM ใน REVO กันหน่อยครับ เวลารถผ่านมานะครับ ก็จะมีไฟสัญลักษณ์โชว์นะฮะ มีไฟสัญลักษณ์โชว์นะครับ ที่เนื้อกระจกนะฮะ นี่ครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ก็จะมีแค่สัญลักษณ์โชว์อย่างนี้นะครับ นี่เตือนมุมอับนะครับ แต่ถ้าในกรณีมีรถมาแล้วเปิดไฟเลี้ยวนะฮะ ก็จะมีเสียงตอบรับด้วยนะฮะ แล้วก็มีไฟเตือนด้วยนะครับ นี่ฮะ มันชัดเจนดีจริงๆฮะ ในกรณีเราขับก็จะใช้งานได้ปกตินะฮะ ด้านซ้ายนะครับ ในกรณีมีรถเข้ามานะฮะ ที่เนื้อกระจกนะครับ ก็จะบอกสถานะนะฮะ นี่ฮะ เนื้อกระจกก็จะบอกสถานะนะครับ ในการ ว่ามีรถเตือนใกล้นะครับ ว่ามีรถเตือนใกล้นะฮะ นี่ครับ ก็จะมีไฟโชว์ทั้งซ้ายและขวา โดยที่ในชุดนะครับ ก็จะมีเนื้อกระจกมาให้นะครับ ใส่ตามรูปแบบนี้ได้เลยนะครับ ตรงรุ่นเลยนะฮะ ตรงรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีเสียงตอบรับนะครับ เตือนเราด้วยนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห นี่ครับ นั่นเตือนอีกแล้ว นี่ครับเวลาเรายูเทิร์นนะฮะ ก็จะแจ้งเตือนเรานะครับทำให้เราปลอดภัยนะครับทำให้เราปลอดภัยในเวลาเลี้ยวนะครับ เป็นจุดอับของตัวรถ ซึ่งบางทีเนี่ย กระจกมองข้างเนี่ยมองไม่เห็นนะฮะ กระจกมองข้างมองไม่เห็น กระจกด้านซ้ายเรามองไม่เห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้า REVO ที่อยากมีระบบ BSM นะครับ เตือนช่วยเตือนมุมอับนั่นเองนะฮะ ในเจ้า REVO นะฮะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า REVO นะครับที่ติดระบบ BSM ในรถปี 2020 ที่ไม่มีระบบ BSM มากับโรงงานนะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดหัวกันชนท้ายนะครับ พร้อมติดตั้งเข้าไปให้เหมือนระบบศูนย์ที่มากับรถปี 2022 นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดตั้งระบบ BSM แบบนี้นะฮะ ติดต่อข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมที่สายตรงหาผมนะครับ ผมจะทิ้งไลน์ไว้ในนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ